นี่คือหลานกงครับเป็นเรื่องราวตลกๆซึ่งมาคลายเครียดให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยฮะ เอาไปเลยเขียนมาทำเหี้ยอะไรไม่ได้ถามอย่างนี้เลย
อ่าครับ
เยอะแยะไปหมด
กูเตรียมอ่านมาเต็มที่
เขียน เขียนเป็นไกด์เอาไว้ครับให้รู้ว่าเรื่องนี้นะครับท่านที่ดูตรงนี้แล้วก็จะเป็นความสนุกอย่างหนึ่งแต่ดูในหนังจริงๆจะสนุกอีกแบบหนึ่งนะครับ
ครับ
สนุกมากกว่านี้ครับ
เนี่ยตัวแสดงก็ที่เห็นเนี่ยยังไม่ได้มาอีก
อยากฝากเอาไว้ว่านะครับยามเครียดก็ดูกันได้หลานกงนะครับหลานม่านี่เขาได้รางวัลคิดว่าเรื่องนี้จะได้รางวัลไหมฮะเรื่องนี้
ได้ครับ
ได้จากใครอ่ะ
ได้จากใคร
เอ้าใครจัดล่ะ
ได้รางวัล
ก็ใครจัดล่ะ
อ่า
รางวัลจากคนเข้ามาดูแค่นี้ก็
เข้ามาดูคอมเมนต์ดูก็โอเคแล้ว
ใช่แค่นี้ภูมิใจแล้ว
เรื่องเรื่องแรกจำได้ไหมสับสับปะเหนอ
สัปเหร่อครับผม
สามล้านวิวไปแล้วมั้ง
อ่า
สามล้านกว่า
ใช่ครับพอคนเริ่มชอบกันนะครับบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมทำหนังแล้วมันไม่เรื่องราวไม่เหมือนกับหนังที่เขาทำกันเยอะแยะมากมายเราต้องบอกก่อนว่าหนังเราเป็นหนังตลก
ใช่หนังล้อเลียงเขาล้อเลียง
ถ้าเราจะทำเรื่องราวอย่างนั้นผมว่าไม่ต้องเอาพวกเรามาเล่นหรอกครับเอาคนอื่นเล่นดีกว่า
ใช่ใช่
แต่หนังตลกก็คือต้องตลกมาเล่นกัน
ถูก
ตาย
เพื่อให้คน
ต้องฮะ
ตายตายเวลาเราอย่าไปพูดประชดประชันอย่างนั้นเดี๋ยวดีๆ
สนุกสนาน นะครับ อ่าเพราะว่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจก่อน
เดี๋ยวคนคนมาเกลียดพวกเรา
ไม่ไม่ใช่บอกว่าถ้าเกิดเป็นหนังที่เป็นเรื่องเป็นราวก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกแบบหนึ่ง
ไม่ไอตอนแรกคนดูเขาไม่คิดหรอก
แกพูดปุ๊บเขาเริ่มคิดเออเออว่ะ
ก็มาคิดตอนนุ้ยพูด
ใช่ครับ คนอื่นไม่คิดมึงคิดคนเดียวใช่ไหม
โทษโทษโทษ
ไม่เป็นไรครับเอางี้ถือว่าฝากไว้ด้วยอ่าช่อง
ฉายวันไหนอะไรยังไง
True for You กดหมายเลขยี่สิบสี่หนังเรื่องอะไรจะมาเรื่องไหนเขาจะมีเรียบเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว
ในปีนี้จะติดตามมาอีก
นะครับ
สามสี่ เรื่อง
อ่าอีกสี่ห้าเรื่องนะครับน่ะเป็นเรื่องอะไรบ้างนี่เราอุบไปก่อน
ครับผม อุบไปก่อน
อ่าตอนนี้
บอกเขาหน่อยก็ได้เขาจะได้รู้ไอ้เวรเอ้ยหวงอะไรนักหนา
มันก็ต้องรอดูหนังดังก่อนใช่ไหมต้องมีหนังดังมาก่อนแล้วถึงจะมีล้อเลียนตาม
ฮะ
ล้อเลียนตามใช่
อย่างนี้ป่ะ หรือว่าสร้างเองก็มี
ถูกต้องครับ ก็แล้วแต่เราจะล้อเลียนหนังอะไรตามตามที่ท่านผู้ชมอยากจะได้
อื
อ่า
ม
ผู้ชมชอบดูเรื่องอะไรเยอะปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาล้อเรื่องนั้น
ฝรั่งแล้วก็ล้อ
ล้อหมดครับฝรั่งมังคุดละมุดลำไยเราร้องทุกอย่าง
โอเคโอเค
ล้อหมดนะครับ
ไม่ใช่ฝรั่งผลไม้ ต่างชาติต่างชาติ
เอาวันนี้ก็ต้องไปกันก่อนต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาร่วมให้ความสนุกนะครับแล้วก็บอกถึงเรื่องราวหนังเรื่องนี้หลานกงฝากไว้ด้วยกับท่านผู้ชมที่ชมรายการช่อง
ครับ
True for You ของเรานะครับกดหมายเลขยี่สิบสี่ครับอย่าลืมนะครับวันนี้พวกเราต้องไปกันก่อนนะครับขอบคุณคุณถั่วแระเชิญยิ้มขอบคุณคุณนุ้ยเชิญยิ้มขอบคุณคุณโจอี้เชิญยิ้มคุณจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มแล้วก็ณนงเชิญยิ้ม
ครับ ครับ
ขอบคุณครับ
ด้วยเราไปกันก่อนครับจากรายการโหนกะแฉสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ